ลองดูค่ะ มองไม่เห็นสายมันเลยอยู่
ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวค่อยใส่ เราใช้เหยื่อมดแดง เหยื่อไข่มดแดง
ใช่ใช่
นี่เหยื่อของเรานะคะ เราจะมาลองดูนะ ว่ามันจะติดไหม จะลองดูนะว่ามันจะติดไหม ติดอย่างแล้วแล้วพี่น้องนะคะเนาะอุ้ยลูกปลาอะไรวะ ให้มันขึ้นเยอะขนาดนั้นนะ
ได้กินไข่มดแดงไหม
เออ ไหนล่ะทำเบ็ดอ่ะ
นั่นน่ะ
มันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยป่องก็ไม่มีอะทำ เอาละเอาละทำเอาละเอาละเอาละทำ เอาละทำแล้ว ดึงมาทำดึง ดูกันยาวๆนะคะพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆนะคะพี่น้องนะคะกับสาวผู้ไทยไก่ทินยายเตื่อยจ้านะคะเนาะ แป๊บนึงพี่น้องนะคะเนาะ ลองดูนะคะลองดูเช้าๆนะคะ ทำไมมันเงียบจังไอ้ทำ
ไม่รู้อ่ะ
เอาใหม่ เอาละทำเอาละทำ ดึงแล้วทำดึงแล้ว เรามองไม่เห็นเลยนะทำ กี่นาทีผ่านไปแล้ว
2 นาที 10 21 วิ
ทำไมไม่กินแล้วเลยทำเปลี่ยนเหยื่อไหม
นี่นะครับได้ตัวหนึ่งแล้ว
ทำจัดการเลย
นี
ว่า
่
เปลี่ยนเหยื่อดีกว่าอันนี้
นี่
เหยื่อมันไม่มองครับอันนี้ ทำใหม่ดิ
เราออกข้างนอกนี่
ได้หนึ่งตัวแล้ว กำลังทำคลิปอยู่
อย่างที่ขวางหน้าเลยเว้ย
มันมีสมุนอ่ะ
แมทกับว่าใส่
ถ่ายลุงพรดิคนเดินดินน่ะ มีการมาเรียกอีก ฝีมือนะตากล้องวันนี้อะตากล้องว่างไหม
หลุดมือลงนั่นเออห้อง
ได้แล้วหนึ่งตัวนู่นเห็นไหม เอาอีกแล้ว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 แม่งทำไมไม่ลากเลยวะ ก็เป็นเพราะปลาดาวเปล่าเนี่ย โอ้ย ลากมาถึงนี่แล้วเสือกไม่ดึงเอง ลากไปอีกแล้ว นี่ถ้าปลาดาวปล่อยปลาน่าจะได้แล้วเนาะป่านนี้เนาะอันนี้มันเป็นปลาธรรมชาติเนาะ
ใช่
นะเบิ่งยี่เตยตกเบ็ดพี่น้อง หลังจากกรีดยางเสร็จเราก็มาจ่อมเบ็ดกันนะมันลากมาถึงนี่แล้วนะทาง เอา อู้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  ฮ่า
<laughs>
สุดท้ายมันก็อยู่บนสวรรค์ มันมองไม่เห็นสายเบ็ดเนี่ยทำไงดี มันรู้สึกนั่นแหละตุ๊บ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 อยู่แต่ว่า
ทำเห็นแล้วป่ะเนาะ
เหรอ
ครับนั่นน่ะ
แต่ปะดาวมันไม่เห็นวะ
เรา
หืม
รถส้นกันเลย
รถไฟชนกัน
รถเฮาส้นรถประบุญ
เอารถขึ้นไปชนของเขาล่ะ
ไหลส้นต่ำเลย ตูนไปเลยนะ
เขียนแห้ง
บ่
มันดึงอยู่นะทาม แต่มันไม่ลากอ่ะ ปลาอะไรไม่รู้
ใช่
แต่ถ้ามีตะกั่วรู้แล้วป่ะเนี่ย โอ้ยไม่ได้เรื่องละ ฝีมือไม่ถึงหรือเปล่าว่าต้องให้ไอ้ทามเปล่า
นี่นะครับเหยื่อ
พูดดังๆเลยพี่เอก
เจ็บคอ
พูดเยอะเจ็บคอ ก็จะติดตัวเดียวนี่มั้งมาทำ
<laughs>
ก็เดามองไม่เห็นนะ ใช่ ตื้นแล้วมันลึกกว่าตรงนั้นนะ
ใช่
ว้าว
อุ้ย
อู้ปลาอะไรขึ้นนะท่าน
สะดุก
ปลาดุกเหรอ
น่าจะ ก็ทำก็เดาทำไม่เห็น
มันกินเหยื่อช้าจังวะ ขุดไส้เดือนตรงนี้ดีไหมเนี่ย ลองดูนะ
นั่นมันมีขี้มันอยู่ไหมอะ เนี่ย ต้องสต็อปไว้ก่อน ปิ๊บ
หย่อนเหยื่อลงไปแล้วนะคะ เปลี่ยนเหยื่อนะคะพี่น้อง เปลี่ยนเป็นแมงกะซอน ลองตีน้ำดิ ตุบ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  ได้กี่ตัวแล้ว หนึ่งตัวเนาะ สรุปแล้วพี่น้องได้ตัวเดียวเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ ค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวพี่เตยกะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะเนาะ สวัสดีแล้วก็ลาไปเลยเนาะพี่น้องนะคะเนาะ คลิปนี้ยายเตยพาตกเบ็ดอยู่สระเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ได้ปลาเข็งตัวเดียวนะคะพี่น้อง ปล่อยให้น้องถ้ำตกอยู่ผู้เดียวนะคะ หลานพี่น้อง หลานนะคะ